มนตอนนี้ก็ถือว่ากลุ่มต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นกำลังเดินเกมแบบเชิงรุกนะคะแต่ว่าในกลุ่มของนปชนั้นก็จะต้องตั้งรับค่ะแล้วก็ตั้งรับด้วยการหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้าด้วยนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีหรือพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาเสนอเขาว่าเวทีของการปฏิรูปนี่จะเป็นเวทีหนึ่งของการหาทางออกกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะวันนี้อย่างที่ได้ทราบกันตั้งแต่ตอนช่วงต้นนะคะว่าจะมีการเคลื่อนมวลชนไปที่สถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีด้วยนะคะ5ช่องด้วยกันก็คือช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9และ11นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้นายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรช่วงนี้เราจะสอบถามจากคุณวิสุทธิ์คมวัชรพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิชิตมนครับสวัสดีคุณสมรักษ์ครับ
ค่ะในฐานะเป็นนายกสมาคมนักข่าวนะคะสำหรับสถานการณ์การเมืองในเวลานี้มองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ผมคิดว่าในแง่ของสื่อมวลชนก็อาจจะทำงานด้วยความยากลำบากเพราะว่าก็จะมีแรงกดดันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ผมก็พูดถึงมวลชนไม่ว่าเป็นมวลชนกลุ่มไหนเนี่ยนะครับก็คาดหวังว่าให้สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวในมุมที่เขาต้องการ นั้นก็อาจจะเกิดเหตุปะทะกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องผมว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่อยากจะวิงวอนนะครับว่าผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนทุกกลุ่มนะครับขอให้เข้าใจว่า สื่อมวลชนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีหน้าที่รายงานข่าวโดยเฉพาะในสนามนะครับอัน ถ้าเกิดว่ามวลชนกลุ่มไหนไม่ค่อยพอใจกับการทำงานสื่อมวลชนไม่ว่าสังกัดไหนก็ตามแต่อันดับแรกในสนามเนี่ยขอเขาทำหน้าที่เต็มที่เพราะว่าเขาเป็นหน้าที่ต้องอยู่ในพื้นที่ต้องรายงานข่าวต้องนำเสนอข่าวนะครับ
ค่ะ
การจะไปล้อมการจะไป ข่มขู่อะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่เหมาะไม่ควรนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือขอว่าให้เคารพการทำหน้าที่ซึ่งกันและกันของสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะแต่อย่างวัน
ส่วนเรื่องการนำเสนอ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับส่วนเรื่องการนำเสนอข่าวของแต่ละสังกัดจะพอใจไม่พอใจอย่างไร ผมก็คิดว่า ในอารมณ์อย่างนี้เนี่ยในสถานการณ์อย่างนี้ก็แน่นอนนะก็มีคนคิดหลากหลายอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบอาจจะใช่ไม่ใช่สำหรับคนบางกลุ่มก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ
ค่ะแต่ว่าอย่างวันนี้นะคะที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ5จุดด้วยกันที่จะไปกับฟรีทีวีนะคะเหมือนกับว่าสื่ออาจจะมองได้ว่าถูกดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวในวันนี้ด้วยตรงนี้เรามีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับ คือผมเองกำลังรอดูว่าทางผู้เคลื่อนไหวจะมาในแต่ละสถานีโทรทัศน์เนี่ยมาในรูปแบบไหน
ค่ะ
เท่าที่ฟังก็คือผมจะมามอบดอกไม้กับนกหวีดนะฮะจะมีมวลชนมาบางส่วนเนี่ยนะฮะนี่ขอดูท่าอย่างไร แต่ว่าโดยผมเองผมเห็นที่ว่าถ้าเห็นว่าสื่อมวลชน เสนอข่าวที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นที่พอใจ ผมคิดว่าก็ส่งตัวแทนไปก็ได้ฮะไปที่สถานีแต่ละช่องแต่ละแห่งนะ
ค่ะ
ขอพูดคุยก่อนนำเสนอความเห็นก็น่าจะได้
ค่ะ
นะฮะแต่การมาเป็นกลุ่มเป็นแบบพลังมวลชนเนี่ย ขอดูสถานการณ์หน่อยว่ามารูปแบบไหนนะครับกำลังดูกันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะถ้าดูจากการบริหารจัดการของแต่ละสถานีในเรื่องของข่าวมันย่อมแตกต่างกันแต่เราจะทำยังไงให้ผู้สื่อข่าวภาคสนามนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างอิสระแล้วก็อยู่กับผู้ชุมนุมได้อย่างเข้าอกเข้าใจกันเพื่อการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาคะ
ครับ ผมเข้าใจว่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในสนามอย่างที่เรียนตอนต้นว่าโดยทั่วไปก็ถือว่า ทำงานได้อยู่นะครับแต่ว่าอย่างว่าการกระทบกระทั่งกันอันนี้อยากจะวิงวอนผู้ชุมนุม หรือแกนนำ ผมย้ำว่าทุกกลุ่มด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือ โปรดเข้าใจแล้วก็ให้สื่อมวลชนได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับอย่าไปบีบอย่าไปคั้นอย่าไปล้อม <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะเพราะเขาคือคนทำหน้าที่คนหนึ่งที่ต้องอยู่สนามและเขาจะเป็นคนนำเสนอข้อมูลข่าวสารท่านผ่านทางสถานีช่องเขาแต่ว่าทางช่องอาจจะนำเสนอได้ไม่หมดได้บางส่วนหรือไม่นำเสนอก็ผมว่าที่อยู่ที่ของนโยบายแต่ละสถานี
ค่ะ ค่ะ
อันอยากจะให้เข้าใจและให้เปิดกว้างสำหรับน้องๆนักข่าวที่อยู่ในสนามนะครับ ซึ่งผมว่าตรวจสอบได้ทีนี้นักข่าวเนี่ยอาจจะขอดูบัตรจะขอดูอะไรไม่เป็นไรอันนี้ตรวจสอบได้นะครับเข้าใจอยู่ว่าหลายท่านจะห่วงว่าอาจจะมีนักข่าวปลอมอาจจะมีคนที่แฝงตัวอยู่ อันนี้ผมว่าเป็นมาตรการของท่านแหละครับต้องช่วยกันดูแลว่าจะตรวจสอบดูแลกันอย่างไร
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าขอว่าเป็นสื่อมวลชนจะขอให้เขาทำงานเต็มที่ อย่าไป บีบคั้นอะไรมากมายนะครับ
ในภาวะเช่นนี้ในฐานะสมาคมเนี่ยจะต้องออกมาแสดงจุดยืนอย่างไรบ้างไหมคะอาจารย์
คือ สมาคมนี่ชัดเจนว่าสถานการณ์การเมืองความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ สื่อมวลชนถูกกดดัน นะฮะแต่ว่าขอให้เคารพว่าสื่อมวลชนทำหน้าที่นำเสนอข่าวสารเพื่อไปสู่ประชาชน นะฮะ ความเห็นต่าง ชอบหรือไม่ชอบเป็นสิ่งที่ย่อมเกิดขึ้นได้นะครับแล้วขอให้ใช้วิธีก็คือถ้าคิดว่าไหนไม่ใช่ก็ขอมีการสื่อสารกันมีการพูดกันซึ่งเป็นกระบวนการตามปกตินะฮะไม่อยากเห็นกระบวนการในการ
ค่ะ
กดดันนะครับหรือว่าใช้ในการข่มขู่อันนี้ผมมันทุกกลุ่มด้วยนะฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ